สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้อลิสจะพาเพื่อนๆมาเปิดตารางกำหนดการลงทะเบียนและเงื่อนไขของโครงการเราชนะ ต้องลงทะเบียนวันไหน วงเงินเข้าครั้งแรกเมื่อไหร่ แล้วใครจะได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือน เช็ครายละเอียดได้เลยค่ะ และสถานีข่าวกระทรวงการคลัง ได้เผยตารางการลงทะเบียนและเงื่อนไขของโครงการเราชนะ โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือจะมีอยู่ 3 กลุ่มนะคะ ที่ได้เงินเยียวยาโควิด -19 7,000 บาทนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆว่าบัตรคนจนนะคะ และกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้มีแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือคนละครึ่งค่ะ และกลุ่มที่ 3 ก็คือ กลุ่มผู้ที่ไม่มีข้อมูลในระบบฐานข้อมูลทั้ง 2 กลุ่มนั้นนะคะ ก็คือเกษตรกรและผู้ที่มาตรา 39 และมาตรา 40 นะคะ ที่สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ 29 นะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ กลุ่มแรกที่ได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทนะคะ ก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วงเงินจะเข้าผ่านบัตรโดยอัตโนมัติ กลุ่มที่ได้รับอยู่แล้ว 800 บาทต่อเดือน จะได้รับวงเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก 675 บาทต่อสัปดาห์ และกลุ่มที่ได้รับอยู่แล้ว 700 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก 700 บาทต่อสัปดาห์ วงเงินช่วยเหลือจะเข้าทุกๆวันศุกร์เริ่มวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ 2. กลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ไม่ต้องดำเนินการอะไรทั้งสิ้นนะคะ หากท่านผ่านเกณฑ์จะมีข้อความแจ้งเตือนผ่านเป๋าตังนะคะ ให้กดยืนยันสิทธิ์ค่ะ ตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ผ่าน www.raochana.com ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันครั้งละ 1,000 บาท ต่อ 1 สัปดาห์นะคะ สัปดาห์แรกได้ 2,000 บาทนะคะ และจากนั้นก็จะให้ 1,000 บาทจนครบค่ะ วงเงินช่วยเหลือจะเข้าทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เริ่มวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ และกลุ่มที่ 3 คือคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และแอปเป๋าตังนะคะ กลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนนะคะ ผ่านเว็บไซต์นะคะเราชนะ .com นะคะ www.raochana.com ค่ะ ภายในวันที่ 29 มกราคมนะคะ เริ่มตั้งแต่ 6 โมงนะคะ 06.00 น ถึง 23.00 น นะคะ ก็ตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์นะคะ ผ่านเราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ วงเงินช่วยเหลือจะเข้าทุกๆวันพฤหัสบดีเริ่มวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เช่นกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เข้าใจการลงทะเบียนเราชนะ.com นะคะ ก็สามารถไปติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะนะคะ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของอลิสนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอลิสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.